Rubbermaid ขอแนะนำ SLIM JIM Recycling Station ถังขยะแยกทิ้งแบบ 4 ช่อง ซึ่งรุ่นนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นเหมาะแก่การแยกทิ้งขยะโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นความเพรียวบาง แต่ก็สามารถจุได้ถึง 87 ลิตรต่อถังเลยค่ะ จึงทำให้คุณประหยัดพื้นที่ในการจัดวาง ไปพร้อมกับการทิ้งขยะจำนวนเยอะๆ ได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของตัวฝาถูกออกแบบมาให้มีลักษณะของประเภทถังขยะนั้นๆ เช่น กระป๋องกระดาษและทั่วไปค่ะ ส่วนแผ่นด้านบนที่เห็นสีสันสดใสสะดุดตาง่ายต่อการมองเห็นแบบนี้ ใช้สำหรับติดสติกเกอร์เพื่อแยกประเภทการทิ้งขยะนั่นเองค่ะ ถ้ามาดูที่ปากถังนะคะ จะเห็นว่ามีที่เกี่ยวถุงขยะด้วย เพื่อลดปัญหาเวลาที่ใช้งานแล้วถุงขยะร่วงหล่นนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงซีรีส์ SLIM JIM แล้วพลาดไม่ได้เลยค่ะกับเรื่อง Air Flow เพราะเขาทำให้ตัวถุงขยะไม่ติดกับถัง ในขณะที่คุณจะต้องนำถุงออกไปทิ้งนั่นเองค่ะ
ส่วนตัวถังสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบ Snap in โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือให้ยุ่งยากเลยค่ะ
และตัวถังของรุ่นนี้สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ดีไซน์เลิศแถมฟังก์ชันครบขนาดนี้พลาดได้ยังไงคะ หากใครต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อหาเราผ่านรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ